วันนี้นะคะออยจะมาทำโปรแกรม Doom's Secret จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ ออยจุฑามาศเมฆเสรี รองอันดับสาม Miss Grand Thailand ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้มาลบรอยแผลเป็นนะคะ ด้วยการเลเซอร์ค่ะ รอยแผลเป็นของออยอยู่ใต้หน้าอกเนี่ยค่ะ ใต้ราวนม เพราะว่าออยไปทำศัลยกรรมหน้าอกมาใช่ไหมคะ มันก็จะต้องมีรอยแผลเป็นกันอยู่แล้ว ออยเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้องเป็นปัญหาเดียวกับออยแน่ค่ะ มันก็เลยเป็นปัญหาเวลาเราใส่ชุดบิกินี่เนี่ยมันก็จะมีรอยแผลเป็นทำให้ดูแบบว่าเอ้ยคนนี้ทำศัลยกรรมหน้าอกมารู้เลยนะ เพราะว่ามีรอยแผลเป็นใต้ราวนม ออยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาแก้ตรงนี้เนี่ยให้เรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ก็ไม่ต้องคอยกังวลว่าทุกคนเนี่ยจะเห็นรอยแผลเป็นหรือเปล่าค่ะ พอดีว่าออยมีปัญหาเรื่องของรอยแผลเป็นใต้ราวนมเกิดจากการทำศัลยกรรมทีนี้เนี่ยออยอยากจะทำให้รอยหายไปพี่หมอแนะนำได้ไหมคะว่าควรจะต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ที่นี่เนี่ยเราจะใช้ตัวเทคโนโลยีเลเซอร์ที่ทันสมัยที่สุดก็คือตัว PicoWay Resolve นะครับ
อืมค่ะ
หลักการก็คือเราใช้ตัวเลเซอร์เนี่ยยิงเข้าไปทำลายชั้นพังผืดแล้วก็กระตุ้นให้มีการสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือนก็จะเห็นเลยว่าผิวดูเรียบเนียนขึ้น
โอ้หนึ่งเดือนก็เห็นเลยเหรอคะพี่หมอ
ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเพราะฉะนั้นไปทำกันดีกว่าค่ะ ค่ะก็หลังทำจากที่ทำเลเซอร์นะคะตัวเลเซอร์ไปบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยค่ะทุกคนตอนแรกนะออยคาดไปเลยว่ามันต้องเจ็บมากเพราะว่ามันเป็นผิวหนังตรงนี้มันบอบบางใช่ไหมคะเวลาเราเขาบอกว่ามันจะเหมือนหนังยางดีดแต่พอออยทำออยรู้สึกว่าเฮ้ยเราคาดหวังไว้เยอะว่ามันต้องเจ็บมากแต่เอาจริงๆคือมันไม่เจ็บเลยและที่สำคัญนะคะใช้เวลาไม่นานค่ะเชื่อไหมทุกคนทำตรงนี้ออยว่าน่าจะไม่เกินห้านาทีก็เสร็จแล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่าเราทายาแผลเป็นนะคะออยว่าเราต้องใช้ระยะเวลาเป็นหนึ่งปีแต่ถ้าเกิดทำเลเซอร์เนี่ยเพียงห้านาทีนะคะแล้วก็รอผลลัพธ์อีกประมาณเดือนนึงเนี่ยก็เห็นผลแล้วเพราะฉะนั้นนะคะแนะนำเลยใครนะคะที่อยากให้รอยแผลเป็นนะคะจากการทำศัลยกรรมหายไปก็มาทำเลเซอร์กันดีกว่าค่ะ